เกษตรไทยยุคใหม่มาแล้ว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 สวัสดีครับพี่น้อง ชาวเกษตร ไทยที่รักทุกท่านนะครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งหอยเชอรี่สีทอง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  นี่ครับ อายุ4 เดือนนะครับนี่ครับ ค่อนข้างโตนะครับ หลังจากที่เลี้ยงมาระยะหนึ่งนะครับนี่ พี่น้องได้เห็นนะครับเนาะ เดี๋ยวมันใหญ่ส่ำใดครับ ส่ำเหรียญ10แล้วครับนี่ครับ ส่ำเหรียญ10แล้วครับหลังจากที่ ได้เอามาลงเลี้ยงเมื่อต้นปีนะครับเนาะ นี่ ใหญ่แล้วครับเลี้ยงง่ายครับนี่ครับเลี้ยงง่าย ถ้ามีน้ำไหลหยดนะครับมันก็อยู่ได้ผักบุ้ง นี่เป็นพ่อแม่พันธุ์ครับใครสนใจก็ทักมาได้ครับแบ่งปันไปให้เลี้ยงครับ หลังจาก ก็จะมีไข่นี่ครับ มีไข่ ไข่ก็สิได้มาเรื่อยๆพ่อแม่พันธุ์ก็ ส่งขายไปแล้วครับ ให้พี่น้อง อันนี้ก็สิคอย ออกลูกมาเรื่อยๆอีกรุ่นหนึ่งหลายรุ่นแล้วครับ นี่ก็จะเป็นไข่ นี่ครับ เอาไว้ตะแกรงมันก็จะมี เราก็ต้องเอา มันออกนะครับเนาะ มันลงไปในน้ำนะครับเนาะ นี่ครับ ต้องซอยมันนะครับ ถ้าบ่ซอยมันนี่มันสิ ตายครับ เรียกว่าช่วยทำคลอดนะครับ ตัวใดที่มันแก่ๆมัน นี่แล้วเขาก็ให้มันลง บ่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับก็แซะแซะมันลงไป ช่วยทำคลอดนะครับ หอยเชอรี่สีทอง นี่ครับ มันก็สิแก่ หลายรุ่นแล้วพี่น้องนี่ครับ มันก็สิคอยปล่อยให้มัน แตก เป็นโตอ่อนเนาะครับ ตัวใดที่มัน นี่เราก็เคลียร์มัน นี่ครับซอย แล้วมันก็สิแบบแดงๆน้อยๆจักหน่อยนะครับนี่ครับ ก็เริ่ม พอออกมาเนี่ยครับเราก็ ซอยมัน ให้ติดตาม ที่ผมเลี้ยงมากอะก็สิได้ดูเนาะครับเนาะว่ามันเลี้ยงง่ายเนาะครับเนาะ เลี้ยงง่ายพี่น้องลองเอาไปเลี้ยงเบิ่งครับ ใครอยากจะได้ ทักมาครับ ไลน์มาก็ได้ครับ 0991084835 เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวสิส่งไปให้ ได้เลี้ยงกัน หอยเชอรี่สีทอง คู่หนึ่งก็หลาย บาทอยู่เด้อพี่น้องเด้อ อนุบาลมันไปครับนี่ครับ เป็นลูก หูมันก็น้อยๆเนาะพี่น้อง ปกติมันก็ตกลงไปเป็น เองอัตโนมัติเนาะมันก็ต้องซอยมัน จักหน่อย เลี้ยงง่ายพี่น้อง อาหารหลักก็คือผักบุ้งนะครับ แล้วก็อาหารเม็ดปลาดุก แหนแดงนะครับ ผักตบแหน่ นี่ครับ เคลียร์จนเบื่อพี่น้อง เคลียร์ไปก็เบิ่งความน่ารักของหอยไปเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเอามาพ้อกันใหม่ครับ นี่ครับเป็นหอยอนุบาลอีกรุ่นหนึ่งนะครับ 2 เดือนเนาะพี่น้องเนาะ เปิดน้ำไว้เด้อพี่น้อง นี่ มันไหลหยดใสอิงติงเลยแหละ อันนี้เป็นลูกหอยน้อย นี่เป็นคัดพ่อแม่พันธุ์ส่งนะครับ นี่ลูกค้า คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ นี่หอยมันยังออกมาข้างนอกนี่ได้จั่งใดนี่ มันปีนออกมาได้นะครับ ขนาดว่ามีอันนี้แล้วเด้นี่ ก็ยังออกมา อยู่ไสอีกน้อนี่ นี่อีกพี่น้อง รักทุกท่าน คิดถึงทุกคน อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยตลอดไป สาธุ แล้วเจอกันใหม่พี่น้อง EP หน้า สวัสดีครับ